ฝากติดตามไลฟ์สดและช่องสำรองใต้คอมเมนต์ โอ้โห85%ทำเรื่องเลี้ยว ว้าว โอ้ยเกือบ
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ที่ยังมีสติสมประกอบอยู่นะจ๊ะ
สวัสดีครับพบกันอีกแล้วกับหลี่เกี่ยวฮวด Channel วันนี้ก็จักกันไปกับเกม Mahjong Ways 2จากค่าย PG กันเลยกับงบ 24 บาทวังกองแตกไปพันกว่าบาทวันนี้จะมาเอาตังค์เพิ่มเว้ยเอ้ย 24 บาทลูซี่จะไปได้ถึงไหนกับอัตราการชนะ 85% ของ Mahjong Ways ตอนนี้ที่กำลังจะแตกนะแอดมินแจ้งมานะ สวัสดีกันด้วยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูกันใหม่อ้วหลี่เกี่ยวฮวก Channel เข้ามาแล้วก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้หลี่เกี่ยวฮวกกันสักนิดนะครับ มายังไงนี่มาจาก 24 บาทนี่ไปกันแล้วมาอัตราการชนะ 85% มาลองเล่งกันดูซิจะไล่กันไปกี่บาทนี่20 บาทก็แล้ว30 บาทเลี้ยว ค่อยๆปังกันไปใจเย็นๆกันเลยทีเดียว สำหรับใครสนใจใครขอชอบเล่นสล็อก ก็เข้ามาเล่นกันไล่นะค่าย PG มาเปิดกันเองเลยทีเดียวนะกับนี่ลิงก์ใต้คอมเมนต์กันเลยไปสมัครกันไล่นี่อุ้ยมาแล้ว400 กว่าบาทโอ้ยนี่พูดไปดูอะไรไปเพลินๆอยู่ดีๆก็เข้ามาเฉยเลยนี่เขาเรียกว่าหลบตามาลิตอยู่นี่156 บาทเข้าไปสมัครกันได้นะลิงก์ใต้คอมเมนต์นะมีนี่บอกกันด้วยนี่เปอร์เซ็นต์อัตราการชนะของเกมที่กำลังใกล้แตกนะครับนะ มา ตอนนี้ได้มา1,300เดี๋ยวมานี่ขอเป็นทีละ50 85% ก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่โอ้โหเอาแล้วคูณกันนะโลกไอ้คูณหน้าไปยังไงนี่ปัวนี่ยังไง ค่อยๆสอนกันไปทีละนิดละหน่อยเว้ยใจเย็นๆกันเลย มันต้องแบบนี้สิวะ ยังไงกันต่อมาจากกันไปเว้ย มานี่ขอเบ็ดทีละ100เลยกำลังเข้าลีนักใช่ไหมเอาพอ100ไม่เข้ายังไงนี่มาแล้ว60 บาทโอ้ยยัดเปียกโอ้โห ขออีกสักนิดสักหน่อยก็ไม่ไล่ใจไล่ใจลำอำมาเฮียนเอาเลี้ยวเอาว่าวรัวๆเลยเบรกร้อยแล้วครึ่งว่าวรัวๆเลยโอ้ย85%ยังไงวะเฮ้ยเอาหมูงังไปโอ้โหโอ้โหไม่เข้าอย่างนี้อัดเทอร์โบเสียบนี่เสียบแม่งโอ้โหเสียบเลยมายังไงดอกสองมาไหมโอ้โหให้กูมา5 บาทไอ้สักชิบหายเลี้ยวโอ้ยมายังไงดอกสองมาไหมไม่ต้องอย่างนั้นไอ้วายก็มานี่ไปทางหน้าจอ540 ชุบชีวิตขึ้นมากลางไล่นี้สักนิดสักหน่อยก็ยังดียังไง สำหรับใครชอบเล่น ROV ไอ้นี่มาฝากกันหน่อยนะหลี่เกี่ยวฮวกไลฟ์สดนะใครเล่น ROV เก่งๆก็มาเจอหลี่เกี่ยวฮวกกลางไล่จะ1-1หรือเล่นเป็นทีมก็รับโค้ดกันไปเลยนี่ทุกวัน2 ทุ่มตรงนะทางช่องทางนี่หลี่เกี่ยวฮวกไลฟ์สด PG เลยมี2ช่องทางนะให้ติดตามให้ดูกันทั้ง YouTube และ Facebook แต่ตอนนี้แตกมาแล้ว1,000 กว่าบาทดูเอาเลี้ยวเอาเลี้ยวดิ พูดอะไรไม่ได้เลยแม่งแตกอันนี้เนี่ยพูดเป็นแตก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 นี่ จากกันไปเต็งๆกันเลยแบบนี้ มาอีกไหมอุ๊บอุ๊บอุ๊บอย่าลืมก็เข้าไปข้างหน้ามีการแจกโค้ดตลอดไลฟ์สดกับกิจกรรมนี่ง่ายๆกันเลยรับโค้ดกันไปเลยนี่10,000โอ้โห85%ทำเลี้ยงเลี้ยว ว้าว โอ้ยเกือบเป็นลมไม่สักเลยนึกว่าจะเข้านิกเน่าลอยเกือบจะหยุกเล่งแล้วเมื่อกี้เข้ามามือกว่าบาท โอเคพอเลี้ยวได้แล้วก็หยุกเล่งกันนะ ก็พอหอมกวากหอมคอกันไปกลางวังนี้นะเกมหน้าเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามกันไว้ให้ลีลีนะครับนะสำหรับวังนี้หลี่เกี่ยวฮวกขอตัวไปกินเชียงชุงกันก่อนเฮ้ยสวัสดีครับ